ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้ก็เฮาอยู่ ไฮ่อ้อยครับ ก็วันนี้ก็จะมาตอบคำถามครับสำหรับที่ถามว่า ดินแห้งแบบนี้นี่ แห้งผงสิฝังอ้อยฝังปุ๋ยอยู่ติหรือว่าฝังปุ๋ยอยู่บ่ครับดินมันผงขนาดนี้มันฝังได้อยู่เหรอ ก็คือฝังได้ครับผมก็คือผมสิเฮ็ดเป็นระบบน้ำครับผมก็เลยต้องฝังฝังเพื่อที่จะรักษาน้ำหยดครับผม ก็อันนี้ก็ลากเสร็จ เปิดน้ำเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับก็สิค่อยๆซึมออกครับ ซึมออกเฮาหาดเฮาลากหมอกกลางนี้เลยมันก็ซึมออกหาอันนี้นะครับก็คือ ดินผงกับฝังได้ครับผมคันมีระบบน้ำก็คือฝังแล้วต้องมีระบบน้ำแล้วก็อีกอันนึง ที่ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งเนาะที่บอกว่า ต่อแบบนี้เลยบ่มันสิบ่หัวบ่ซึมแม่นบ่ มันก็มีซึมแน่ครับนี่แบบนี้มันก็มีซึมแน่อยู่ครับเพราะมันเป็นท่อเก่าเนาะเฮาต้องต่อแบบนี้เพราะว่าคันเฮาทากาว มันก็ สิเวลาใส่รอบต่อไปหรือว่าเวลาเฮาเก็บมันสิยาวครับเฮาสิบ่สามารถเก็บได้ แบบนี้เฮาก็สามารถถอดออกได้ครับผมมันก็จะมีซึมนิดหน่อยก็บ่ได้เปลืองน้ำบ่ได้พอซึมแล้วก็หยดซึมอยู่นี่แหละครับอ้อยก็สิได้กินอยู่นี่ บ่ได้ไปไส อันนี้ก็สิเป็น สายเก่าครับผม ก็ สิมีตันแน่ครับเพราะว่าผมบ่ได้มีระบบการกรอง พอใส่น้ำคลองจากธรรมชาติครับ ก็สิมี การอุดตันแน่จักหน่อย เพราะว่าบ่ได้ใส่คันสิใส่เป็นระบบ กรองก็ ก็ดีคือกันครับแต่ก็สิเพิ่ม อีกหลายบาท อีกอย่างหนึ่งคือ โยกย้ายบ่อยครับเพราะว่ามันบ่ค่อยสะดวก ครับผม นี่ครับสำหรับดินแห้งผมก็ฝังเพราะว่าได้เฮ็ดเป็นระบบน้ำครับ อันนี้ก็ห่างจักหน่อยครับก็เดี๋ยวก็ค่อยซึมออกเลยครับ แต่ตัวนี้ข้อเสียคือ มัน ผมเอากองไว้แล้วหนูกัด แล้วก็หัวหลายครับ หัวหลายแล้วก็มดมดหลายนะครับปัญหาที่แก้บ่ตกเลยคือมดครับผม มดหลายแห่งแต่ละแปลง มดสิมากัด ก็สำหรับท่านใดที่เฮ็ดแบบ มืออาชีพนะครับ ซอยคอมเมนต์บอกว่า จัดการใส่อิหยังจัดการมดครับผม
อือ เดี๋ยวให้เบิ่ง
เพราะมดหลายนี่ครับมด มดมีแถบกับ เกือบทุกแถวครับแต่มีเป็นจุดเป็นจุด นี่แห้งได้น้ำมดแห้งมาหลายครับ นี่ครับหัวนี่คือฝีมือของท่านมด ท่านมดมาเจาะกินน้ำในสาย แต่อันแบบนี้ก็ดีนะครับมันมันซุ่มเร็วแต่ก็คือเขาลากไกลนะครับตัวนี้ก็ประมาณ ร้อยประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเมตรครับตัวนี้ ประมาณร้อยสามสิบ มันก็ต้องถ้ามันหัวปุ๊บทางปลายมันสิไปไม่ได้ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
นางแบบเห็ดหอม